กับผู้บรรยายแล้วนะครับข้างละ 1,000 บาทนะครับ เป็นทุนการศึกษาไปกับ 2,000 บาทนะครับสำหรับคู่นี้ นักมวยนะครับเมื่อน้ำมันผ่านมือเตรียมตัวเลยนะครับที่ผู้บรรยายได้บอกไปนะฮะขึ้นมาแล้วนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรคุณปลื้ม เสี่ยดามมรดกมวยไทย นะครับ คู่นี้ก็5 ยกนะครับ ฝ่ายแดงนะครับขุนเดช ส.ลูกคลองทรัพย์ ฝ่ายน้ำเงินเพชรคุณปลื้ม เสี่ยดำมรดกมวยไทย5 ยกนะครับสำหรับคู่นี้ มีทุนการศึกษาไปกลับอยู่ที่ 2,000 บาท คู่นี้5 ยกนะครับระหว่างฝ่ายแดง นะครับ ก็ คู่นี้นะครับขุนเดช ส.ลูกคลองทรัพย์นะฮะกับเพชรคุณปลื้ม เสี่ยดามมรดกมวยไทยนะครับก็ขอฝากไปยัง พี่เลี้ยงนะครับหัวหน้าคณะถ้าเป็นไปได้เราก็ เรื่องนักมวยไหว้ครูนะครับขอกระชับเวลานิดหนึ่งถือว่าเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ ไหว้ครูกันเสร็จสรรพคู่นี้5 ยกนะครับ ขุนเดช ส.ลูกคลองทรัพย์กับเพชรคุณปลื้ม เสี่ยดำมรดกมวยไทย นะฮะ มีทุนการศึกษา 2,000 บาทอยู่ที่มือผู้บรรยายเป็นที่เรียบร้อย นะครับ5 ยกคู่นี้ หลังจากคู่นี้นะครับก็จะเป็นทางด้านเพชรสิงห์น้อยห้าพยัคฆ์มวยไทยกับสาไก่ก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ยกที่หนึ่ง ฝ่ายแดงขุนเดชฝ่ายน้ำเงินเพชรคุณปลื้ม ทุนการศึกษา 2,000 บาทคู่นี้ มีค่าขนม เตะสูงมาทางด้านจากเพชรคุณปลื้ม ตีเข่าขวาคนละที ฝ่ายแดงขุนเดชฝ่ายน้ำเงินเพชรคุณปลื้ม ตีเข่าขวาไปขุนเดช คุณปลื้มตีเข่าขวามาตีโอ้โหแทงเข่าขวาสับขวาไป ทางด้านเจ้าเพชรคุณตีเข่าขวา ตีเข่าซ้ายมาทางด้านขุนเดช โอ้นี่5 ยกโอ้โหแทงทีเดียวทางด้านขุนเดชก็สับกับคุณปลื้มตีเข้ามาตีเข่าขวา ตีเข่าขวามาขุนเดช สับศอกไปสับศอกคืน ตีเข่าขวาขุนเดชตีเข่าขวาเพชรคุณปลื้ม ตีเข่าขวามาตีเข่าซ้าย ทางด้านขุนเดช ยกนี้เป็นยกที่หนึ่ง ของพละกำลังกัน หมดยกที่หนึ่ง ให้ทานก่อนสำหรับคู่ต่อไปนะครับขุนศึกน้อยห้าพยัคฆ์มวยไทยกับซาไก่สบุญสิริเตรียมตัวให้พร้อมนะฮะติดตามด้วยการันห้าพยัคฆ์มวยไทยกับมังกรเพชรชอแชมเปี้ยน แล้วติดตามไปยังสุขุไทยเล็กสอ เทพประจักษ์กับพยัคฆ์ร้ายเกียรติหมู่ห้านะครับก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นก้องทองทัวนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ กับสไนเปอร์ ห้าพยัคฆ์มวยไทยนะครับก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ นะครับเซียนหมักเซียนมวยวันที่ 18 พฤศจิกายนเจอกันเวทีวัดวังยางซับมะกรูดอำเภอคลองลาน นะครับ วันนั้นนะครับ มีการป้องกันแชมป์รุ่น 20 กิโลกรัมชมรมมวยไทยบูรพานะครับระหว่างฟ้าประธานสุภาพไทยกับสมวกเหล็กแสงเพชรนารายณ์นะครับฉะนั้น ไปให้กำลังใจกันวันที่ 18 ตุลานะครับต่อไปเป็นยกที่ 2 นะครับ ฝ่ายแดงนะครับทางด้านขุนเดชฝ่ายน้ำเงินเพชรคุณปลื้ม ไปกับ 2,000 บาทเป็นค่าขนมนะฮะ เตะขวาเข้าหามาทางด้านเจ้าเพชรคุณปลื้มเตะขวาไปทางขุนเดช ยกนี้เป็นยกที่สอง ฝ่ายแดงขุนเดชฝ่ายน้ำเงินเพชรคุณปลื้มตีเข่าขวาไปทางด้านเพชรคุณปลื้มตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาไป เสียหลักล้มลงไป ทางด้านเจ้าเพชรคุณปลื้ม ตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาไป ตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้าย ทางด้านเจ้าขุนเดช เตะขวาไม่ถึง ขุนเดชเตะขวาข้างหน้าคนละที กดทับตีเข่าขวา ตีเข่าซ้ายทีเจ้าขุนเดช รับไปเบี่ยงเต้นร่มที่เข่าขวาขุนเดช ตีเข่าขวามา แล้วไปเป็นยกนี้เป็นยกที่สอง ฝ่ายแดงขุนเดชฝ่ายน้ำเงินเพชรคุณปลื้ม เตะขวาเข้าหาต้อยขวาตรง ไปได้ทางด้านเจ้าขุนเดช เพชรคุณปลื้มเตะขวามาไม่ถึงก็ขวาไปไป ตีเข่าขวา ตีเข่าซ้ายขุนเดช หมดยกที่สอง หมดยกที่สองต่อไปก็เป็นยกที่สามฝ่ายแดงขุนเดชฝ่ายน้ำเงินเพชรคุณปลื้ม หลังจากคู่นี้นะครับก็จะเป็นทางด้านขุนศึกน้อยห้าพยัคฆ์มวยไทยกับซาไกเตรียมตัวให้พร้อม นะครับหลังจากนั้นการันห้าพยัคฆ์มวยไทยกับมังกรเพชรชอแชมเปี้ยนติดตามด้วยสุภชัยเล็กสอนเทพประจักษ์นะครับกับพยัคฆ์ร้ายเกียรติโพห้าเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับสำหรับนักมวย ต่อไปเป็นยกที่สามนะครับทางด้านฝ่ายแดงขุนเดชฝ่ายน้ำเงินเพชรคุณปลื้ม นะครับ คู่นี้นะครับ มีทุนการศึกษาไปกลับอยู่ที่ 2,000 บาทนะฮะ นะครับ เดี๋ยวนะครับทางพี่เลี้ยงก็ดูเชือกนวมให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ พอมวยต่อยกันสนุกเชือกนวมลุ้นโอ้โห นะครับ มี พอเทปทำตรงนี้ก็ สนุกแล้วครับ ครับหลังจากคู่นี้นะครับคู่ต่อไปก็จะเป็นทางด้านขุนศึกน้อยห้าพยัคฆ์มวยไทยกับซาไก่สอบุญเสน่ห์ยิม ก็เตรียมตัวให้พร้อม ยกที่สามฝ่ายแดงขุนเดชฝ่ายน้ำเงินเพชรขุนปื้ม เดินจ้องจ้องกันอยู่ ตีเข่าขวาคนละทีตีเข่าขวามาถ้าได้เพชรขุนปื้ม ซ้ายเข้าหาทางด้านเจ้าเพชรขุนปื้ม เตะขวามาเตะขวาไปเสียหลักล้มลงไปทางด้านเจ้าเพชรขุนปื้ม เตะซ้ายเข้าหา นอกซ้ายไปขุนเดชขวามา ขุนปื้ม ก็หักนอกซ้ายเตะขวาไป เตะซ้ายเข้าหา เตะซ้ายเข้าหาเช่นเคยทางด้านเจ้าเพชรขุนปื้มเตะขวาคนละที ตีเข่าซ้ายไปขุนเดช ขุนเดชตีเข่าขวาขุนเดชตีเข่าขวาไป ตีเข่าซ้าย ทางด้านก็ยังล้มไปอยู่ ทางด้าน ของเจ้าขุนเดชลุกขึ้นมา เพชรขุนปื้ม เตะซ้ายไป เตะขวาที เตะขวาเตะซ้ายขุนเดช ขุนเดชเตะซ้ายเตะขวาเพชรขุนปื้มเตะขวา เตะซ้ายเข้าหา หมดยกที่สาม นะครับให้น้ำก่อนคู่นี้5 ยกนะครับ หลังจากคู่นี้คู่ต่อไปขุนศึกน้อยห้าพยัคฆ์มวยไทยกับซาไก่สอบุญเสน่ห์ยิมเตรียมตัวให้พร้อมนะหลังจากนั้นก็จะเป็นทางด้านการันห้าพยัคฆ์มวยไทยกับมังกรเพชรต่อแชมเปี้ยน ติดตามด้วยสุภชัยเล็กสอเทพประจักษ์กับพยัคฆ์ร้ายเกียรติหมู่ห้าเตรียมตัวให้พร้อมเลย ต่อไปเป็นยกที่ 4นะครับฝ่ายแดงขุนเดชฝ่ายน้ำเงินเพชรคุณปลื้ม ต่อไปเป็นยกที่ 4นะครับแดงขุนเดชน้ำเงินเพชรคุณปลื้ม หลังจากคู่นี้นะครับขุนศึกน้อยกับซาไก่ ซาไก่มาแล้ว 2,000 ขุนศึกน้อยรวบรวมมาเลยนะครับสำหรับคู่ต่อไป นะ ยกที่ 4เดินจ้องจ้องกันกลางเวทีงัดซ้ายขวามายังไม่ถึงตีขวาไปทางด้านเจ้า เดชตีเข่าขวามาเพชรคุณปลื้ม ตีเข่าซ้ายขุนเดชตีเข่าขวา ตีเข่าขวามาตีเข่าขวาไป ตีเข่าขวาที่ตีเข่าซ้ายตีเข่าขวามา ขุนเดชตีเข่าซ้ายตีเข่าขวา ลงไปทั้งคู่ พี่เลี้ยงครับขอร้องครับพี่เลี้ยง ให้ลงจากเวทีด้วยนะครับพี่เลี้ยง ฝ่ายน้ำเงินครับขอร้องลงจากเวทีด้วยครับ พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงฝ่ายน้ำเงินลงจากเวทีด้วยครับผม เตะซ้ายมาทางด้านเพชรคุณปลื้มตีเข่าขวาขุนเดชตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายที ตีเข่าขวา ตีเข่าขวาทีทางด้านขุนเดช งัดขวามาทางเพชรคุณปลื้มตีเข่าขวาคนละที ลงไปอยู่ด้านล่างทางเจ้าขุนเดช ยกนี้เป็นยกที่ 4โดนเข้าใส่เพชรคุณปลื้ม ตีเข่าขวามา ตามเข้าหา เตะขวาไปทางด้านขุนเดชตีเข่าขวาคนละทีตีเข่าขวา ตีเข่าซ้าย ตีเข่าขวามาตีเข่าซ้าย หมดยกที่ 4โอ้โห ห้ามขันกันมา 4 ยกทีเดียวสำหรับคู่นี้ ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ให้พี่น้องแฟนหมัดมวยนะครับนักมวยท่านใดที่ยังไม่มีรายการวันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับเป็นวันลอยกระทงสามารถติดต่อทางพี่ชายชาวแชมเปี้ยนได้เลยนะครับวันที่ 5 นะครับพฤศจิกานะครับสำหรับนักมวยที่ยังไม่มีรายการนะครับ เป็นวันลอยกระทงให้ติดต่อมาทาง พี่ชายชาวแชมเปี้ยนได้เลยนะครับ วันที่ 5 รู้สึกจะจัดอยู่ที่ โคกสูง ไม่แน่ใจนะครับ วันที่ 5 พฤศจิกาเดือนหน้านะครับ ต่อไปเป็นยกสุดท้าย ยกที่ 5 ยกสุดท้าย ฝ่ายแดงขุนเดชฝ่ายน้ำเงินเพชรคุณปลื้ม คู่นี้นะครับห้ามหันกันมา4 ยก โอ้โห ทางด้านขุนเดชฝ่ายแดงนะ ถ้าขนมจะเป็นของใคร 2,000 บาท เตะขาไปทางด้านเจ้าขุนเดช ตีเข่าขวาสับไม่เอียงตีเข่าขวามาตีเข่าขวาอีกที ตีเข่าขวา ตีเข่าขวาเพชรคุณปลื้ม เข้าหาเตะขาไปทีโอ้โหเจอดอกนี้เข้าไป ดอกนี้เข้าไปนะครับ โอ้โห เตะสูงเตะก้านคออย่างนี้นะครับ ดอกนี้เข้าไปทางด้านเจ้าเพชรคุณปลื้ม นะครับ เตะขาไป ตีเข่าขวา โอ้โห ทางด้าน นะครับ เตะขวาไปนะครับตีเข่าขวาทางด้านเพชรคุณปลื้ม นะฮะ ถือไปนะครับนักมวย เอาสอมาถือไปทีเดียว เดินเข้าหา เตะขวามาตีเข่าขวา ตีเข่าขวาทีเพชรคุณปลื้ม หมดยกสุดท้าย โอ้โห นะครับชกกันมาห้าพัน 5 ยกทีเดียว โอ้โห ทางด้านฝ่ายแดงนะครับขุนเดชนะครับสอลูกของซับเป็นฝ่ายชนะคะแนนมาครบ5 ยกโอ้โหคู่นี้นะครับอาจจะมีรีแมตช์อีกครั้งแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้คู่ต่อไปนะครับ ขุนศึกน้อย5 พยัคฆ์มวยไทยกับซาไก่เสาบุญเสน่ห์ยิม ทางด้านซาไก่มาแล้ว 2,000 ขุนศึกน้อยรวบรวมมาเลยนะฮะหรือจะมีมากกว่านั้นก็ไม่ว่ากันนะฮะ รวบรวมมาเลยนะครับสำหรับคู่ต่อไปนะครับขุนศึก